ตระกลางหน้าจำฟังไปแล้วเนาะแต่ว่ายังพอนเต็มเนาะทุกคนมา,าอไอองกร็นำมาติ๊กๆแล้วทุกคนยังเลยอีกสองแถวเท่าทนั้นที่ว่าสิจำกับฟังทุกคนประตูกลางหน้าสิว่าจังไงประตูกลางหน้ากาบทุกคนเอาเซ็ตประตูกลางหแรกแลรกแรกโอ้โหสปีดเลยว่ายังไงประตูกลางหน้าไปไว้ไว้ไว้ประกลางหน้ายังแถวเดียวเพียงเท่านั้นทุกคนจังได้จังว่านี่ไอ้อ้งน่าตัวแล่นแล่นเซ็ตจังว่านี่ประตูกลางหน้ายังอสามก๊กสองสองหนึ่ง เดินอ่าอืมเต่ปันพี่คิงก็เลยว่าเราสอนอะไรนี่แล้วพี่น่อใส่ตีนเอาบ่ใส่มือแล้วจะว่านี่เบิ่งมักเออเอินมามักชิมธรรมชาติได้หนิจิ๊บๆสนิทสบายโอเค ภาคที่ขององเดอร์จวแล้วกันตุยกลางนาเนาะฝากกดไลค์กดแชร์คลิปนี้เนาะให้ถึงหนึ่งล้านกัานยินมวนฮะแต่ว่าตำแหน่งเราจะเทียบกันโอเคเกินไปสบายดีทานผูสชมร่างกา่บรเห็นกัน มาเป็นเดือนแล้วพี่น้องนองโอ้ยบอลเตยกลางหน้าบ่ได้ไปใซดเด้อพี่น้องเด้อบอลเตยกลางหน้าค่าอนานาันนั้นไลท์ภารกิจแน่แล้วก็ค่าเรียกสุดโตเนาะคือว่าก็ขึ้นหอดอยู่ซองยูทูปเขากลากัโอ้บ่ได้ลงเป็นเดือนสองเดือนแหละก็ขึ้นหอดเอฟซีไลท์อยู่ผู้ว่าตอนนี้เรื่องของเราไปจักแต่ว่ามาวันนี้ก็สิมาเฮ็ดคลิปคลิปหนึ่งเนาะที่ว่าอ่าซีมาฟิตกับอ่า อองเดือดตัวเนาะที่ว่าโอ้พ้นท่ามากนะเหมือนนี้พี่น้องเอ้ยผมพยอมผมยอมพ้นท่ามากว่าอันนั้นมาวตุยกลางหน้าผมว่าจะจะเป็นคนบ้านหน้าแถวบอเคยเห็นใครหน้าบอฉันนะแล้วอยากให้เขามาอ่าดับหน้าแข้งก็เพิ่นว่าถ่าว่าโอ้มากเลยบอนี่เนาะพี่น้าาอ,นนอ,นองเนาะ <c oughs> น, <c oughs> นี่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  <c oughs> พ้นท่าเขามาเนาะสบายดีมาทุกคู่ทุกคนเนาะมันนี้ก็อยู่กับอ่าเอออองเดือดตัวเนาะแล้วก็รบ่าวตุยกลางหน้าเออ เพื่นสิมาทาเฮาไปไว่าอยากลองไปไว่า<อ>คือเฮาเแบบเป็นซูเปอร์ซาวนาจักสีนะเ<อ>พื่นสิมาทาเฮาว่าเฮานี่ดำหน้าเก่งแต่บอกเฮาก็อยากเหน็นคือกันเนาะว่าเพิ่อนดำหนา้าเพิ่นซื้อตุ้ยกลางนาเนาะมื้อน,นี้เฮาสิเอาแบบหนักๆไปไว่าเ,<อ>เอาให้์รับกลางนาเลยนะเน,นาะเพิ่นว่ามันเป็นซื้อบิตซื้อซื้อกลางหน้าซื้อบอ่เนาะเคยเฮ็ดดำหน้าเคยเน,นาะำให้ดําหน้าบ่เพิ่นว่านะเฮาก็สิมาเฮาก็บ่ยอมเพิ่นเนาะสิมาลบค้าิดดูถูกเพิ่นเรียว่าแบบค้ามทาทายมามื้อนี้เฮาก็สิมา อ่าน้ำหน้าแข่งกันถ้าแพ้กันสิได้มีการแข่งกันในหันแหละแล้วก็สิมีการเสียจะเป็นแบบซอยจูบอ๋อไมว่าเหล่าเบียบบอสนะเขาบอกกันเออมันจะบอกกำลังตัวไเนาะไปกติกาเราจะไได้เริ่มนี่ไปเขาไป็นเจียงใดจะหยุดก่อนรับอยู่เลยสองหนึ่งบอสเอ้ยซ้ำคือเห้างเนาะมาไป อาอถีดออกเลยนี่แหละการหพุ่นนี่มันแ่กนะกากาบันอ้งเนาะบานอ้งตัวตัวกาอยู่บ้านจะแย่ป้านี่แหละทุกคนกันอาสิผูแหละเพื่อนว่าเพื่อนมาจากไหนจังไดเนาะในทิกตอกกับโอ้ดงดังเลยกะในยูทูบกัโอเคสนนี้เป็นลุพู่พุงส้นฝ่าฝาไปเลยกาไปนะเนาะย่อนพฮักกันอย่างเพื่อนน้ำตนกันเลยมาได้มาเอาเรื่องการดำเมื่มการดอืม คุณยอมเบื่องลึกคุณย้อมได้เบื้องต้นก็น่าได้คุณแย่กว่าที่น้นองโต๊กนี้แม่เอ้าฮักได้เลยพรเรื่องกงออติก,ก,ก,การเนาะฮาจะดำ่า<อ>จากนี่ไปห้าพุนเนาะใครูุดกอนกัือี่าชนะโดยที่ว่าเข้าจะาดำเป็นอ่าแถวก้กวมกวร่งพณอ่าจะกบเอาจากแถวดีเอาจาตงเอาจากกเอาพวหกเนาะ หกบริจิตหรือแปดอ๋มันมันมันนับเนี่ยเอาสั้มหกซะหกมันจ่อพุทธิมันออกเรื่องคมไว้นั่นนี่คออคมไว้เอาเร็วเก๊ะเอาหกหกหกอืมกติกาคือเขาจะดั้มจากฟังนี่ฟังพุทนเนาะดูว่าจะรวมมีอยู่ทั้งหมดหกกกเนาะก้นหกก้อนทาไพสุดก่อนถั่วสนะและทาไพแพ้เนาะจะถือบทลงโทษก็คือบุทเอากีตต้มทาหนาเนาะตะการซิมี ่าหลังจากหันมาเนาะเ้าสิเฮ็ดอ่าไปว่าปั๊บไหมเนาะถื่อมือนามือนาผ้ายแพรเป็นเป็ือนมือนาผ้แพรเถือว่าผู้นั้นเลี่ยงมาช้าช้าเนาะเอโคไปขับไปเริ่มกันเลยโอเคห้าสิเอาเอาซองในซาวบอกกันเริ่มปั๊บเนี่ยพี่น้องเอ้ยอะไรหรอวะพี่น้องเอ้ยกันเ้าสิแพรมันจะแพรอย่างกายพี่น้องกาเขาเหี่ยวง่ายกาบัดหน้าเขาเคยดำนี่แท้ดโน้อยกำพอมีมือพอดีมือเนาะบระสันมือยาวอีกอันนี้ยาี่ยวตั้งยัง จมย่างเด่นย่านโมเดินนี่ย่านด้วยมันย่านจิกจมยังไรสบายสบายมานีเอาสิเอาให้เพิ่นแบบนักๆเอาให้รับกลางหนานะบ่ลงตัวสูงขึจนหอดอันเด้ำในซ้ำในหนึ่งสองในสามสองในสามองในสามาเบิ้ง้าเบิ้งไพศิษนะมาเริ่ม ได่มีเท่าในเริ่มต่างไปหกโคกอะไรหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดเอ้าก็คือเจ็ด5องตามหกคอยหกเออโอเคมี่น่าคอยเพิ่มไว้หน้าไว้หน้าเออคอยจะมีเอสนับเลยเคลนดจ้หนึ่งสองสองคืสามสองคือะไรวะ นราตอนนี้บ่อตุ๋นกลางหน้าครับไอ้อ้งเดินตัวน้ำไผ่น้ำบ่อตุ๋นน้ำไปแล้วสะเท้าที่สามไอ้อ้งน้ำตามมาติดติดจังหวะนี่โอ้โหหอมเลี้ยวเอาไอ้อ้งน้ำเดี๋ยวจังหวะนี่บ่อตุ๋นมาจากไหนบ่อตุ๋นมาจากไหนผู้ายกะเด้อผัวเด้อผู้ายกกาสิเด้อบ่อตุ๋นกลางหน้ามาจากไหนตอนนี้ไอ้อ้งเดินตัวน้ำไปแล้วเอาซูซีกันเราตอนนี้เนาะบ่อตุ๋นน้ำขึ้นมาติ๊กไอ้อ้งแช่ึ้นไปอีกแล้วนะทุกคนเนาะขผูว่ายังกาเด้อ ขวาย่วายก็ย่าอะารแต่ว่าเขาแปลกับพวกคนต่าี่ห้าหกี่หเจ็ดเอ้าขวายคือเลายเจดําหางออกหางออกเดยมาดทุกคนเชลโเหยยบเกาจังหวะนี่จังหวะนี่เป็นจังหวะลุ่นทุกคนดึงน้ำกันเนาะการทำหน้าของซองเบาซองหนุ่มโอ้โอเขาเว้ยตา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 ม มันต้องบอกเรื่องคนว่ายองวะกราเด้อข่อยเด้อพักผ่อนหายใจกันนะสบายใช่ไหมผมมันไหวอยู่แหละมันอ่านะเขาเอียกว่าซุปเปอร์ซาวน่าไม่เหมือนซาวน่าธรรมดาอันนี้คือตุยกลางหนาแต่ว่าเป็นซาวน่าแบบธรรมดาธรรมดานะคือข่อยเป็นแบบซุปเปอร์ซาวน่านะซุปเปอร์ซาวน่าจักบอกซปเปอร์ซาวนเอะไร่าบ่ตุยน้ำไปติ๊กเลยกระไรก๊กที่กันไหนสบาย ออยังสวนะทุกคนนะแต่ว่าประยต้องมีหอเด้เพื่อที่ว่าจะจะเงที่เสี่ยงอ้องได้นี่ครับอ้าต้อครบไล่เตนี่ตอก็เลยเีดจ็ดนเจ็ดผนะเจ็ดเน่ยเจ่นบัตรถายคนที่เอาบัตรถ่ายเี่หนี่งิๆโอ้บริสนะเยที่เอาเลย ผมถนันนกกดึงกาเด้อแต่เงาไรเอาอยากไรแเงยายจะว่าจะจอะ,จะไนเนาะว่าจะนำไหวเลยเอป็นมกับสื่อเลยใหญ่เสียสื่อเลยเออ,เอจะมั่วโม่จะมั่วโ่จะสาเนาะอยสาาเพียงวีหนึ่งกับบดาเนาะทุกคน นี่มันเป็นการแข่งระดับโลกเลยระดับเอเชียนะทุกคนหนึ่งสองตรงนนับต้นเขาด้วยของพาเบียวของพาบงกระดานอยู่เยนี่อ้องเงียวอยู เอากับไลขี้ได้เผ่อดั้มเลยับแล้วมันเหลือดั้มไปนับขึ้นไงชัวกโอเคดูเรื่องปัสตโต๊กซี่หมื่นนี่ชอวหอไปแล้วแวเรื่องของพร้อมล้อไกางมันไปว่าเข้าอันไหนเข้ารมาไล่หมื่นแมนโก้งกางไร ได้เลย้กำลังเอาบุหรี่องดอข้างหน่อยเออข้างหลังก็ใาใหญ่ใน่บอร์นี้มื่อึ้นดลงดหน่อยที่โมเนต์ฮอจะจ้งบุหรี่กดมันกลกดเไว่ามันดำแบบทาผายะนท่านว่าขาแถบมีใต้นี่ม่ว่าสองคนดีดทุกคนอดีมืาแตมันเป็น มาเป็นพวงขึมาเบิงเรอ้ยาเบิงเองามหมดเบิงเาบิงข้นไปสิตายก่อนเด้อีกวงามไป็นองเอาละไก่เชเซียนส้แล้วทุกคนนาะตจนี้อ้องกะดัมบะตยไปยึดแถวนึงแล้วทุกคนเนาะบระตยตรงนี้เล่มือได้จังหวะด่จังวะดิหนสามปทันออองเลยนี่้เ้ยเช็ดไออ้องสิจํำาได้ปะตูก้างหน้าอาไออ้องนัประตูก้างหน้าเปลอแถวทุกคนโอ้ยเช็ดเช็ดเนี นีจังหวะนี่เป็นนาทีลุ่นทุกคนโอ้ห่างไปซ้ำแล้วทุกคนไอ้อ้งไปซ้ำแล้วขี้วัวนะทุกคนเนาะซิ้วัวได้เนี่ยอีกค่อนข้างโกหกกระสุดเลยประตูการ์น่าตัวไหยทำเวลาได้ตอนนี้จังหวะนี่จังไดจังไดอ้าวประตยชุดเลี้ยวชุดเต็มยังโปเต็มนะทุกคนเนาะโอ้ยว่าจังไดมาเนี่ยเอ้าไอ้อ้งจำการทุกคนเอาอันที่สองอันที่สาม อันสุดท้าย,เร,ย,าเ,ยเรียบร้อยชนะแล้วชนะแล้วสุดทนะี่หนึงนี่ก็เข้าว่ารอบแรกชนะไปเนาะทุกคนเนาะยูวินไม่เอาประตูขหน้าก็ต้องเลยสามงานเนาะสามงานยังแถวเดียวมาเอ้ยตัวเล่งที่สุดแหละนี่แหละคนสีนาร์สี่ำสีดำกินเวียซีแล้วมันร,ร้องวะนี่เลยอีกหีกอรหนึ่งเนาะอีหงว่าได้อ้อมมือนะถือว่าเป็นยอดถ่ายแต่ว่าบอได้อ้อมมือเนาะมีเล่นแบบเรียวๆจิ๊บ จริงจริงจังๆงแล้วเนาะเออเล่นแบบลูกผู้ชายเนาะสิว่ารหอบนีหอบนีต่อก่อนพอ,อ,อ,อต่อก่อนต่อกตอหนึ่งชุดหาเกียรดจะขาดเป็นบางมัชชิมาด้วยสิหน่อยเนี่ยข <c oughs> ้าวพึ่งได้เหรอพึ่งดีวะเย็นกันมากเหนี่ยมาฟังหนึ่เออโอเคหอบสุดท้ายแล้วเนาะเออบูดไหมยัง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 โอเคหอบที่สองนะทุกคนถ้า เพ่นสษนะแ่จะมีอีกหอบหนึ่งถวักโ<ช>อยณนะก็จะจบไปเลยเนาะเออทำผูกแขกูฆษนาไปเลยหอบนี้ไาแก๊เทีมไปมาตั้งกันเนาะหนึ่งสองสามสี้าหนอ่า ครับเยมเด้อหนึ่งสครึ่งสามไปอาอยยซะออยยซาอองเดนตัวน่มเป็หลักก๊กนั่ปลกสก๊กเนาะทุกคนเนาะซิวๆนะทุกคนโอ้ยยังซิวๆไอ่องเหลีวไปลแถวหแต่ว่าบตยิ่หมดเลนาแถที่หนึ่งเอาบระตยกลงมาแถวที่สองไอ้อองไปละสากเ๊กแวที่สองจังหวะนี้มาลุนกันเราไห้จชนะถาวาไอ้องชนะนี่ก็ถือว่าเกมนี้เป็นบตยเชียนทุกคนเนาะ แต่คันเป็นโอตุยชนะก็คือมีอีกยกหนึ่งมาซะนะเอาจังหวะนี้ก็เป็นการแข่งขันอ้ยาชาตี้ยาชาตี้ <c oughs> บสบายนะครับแบบแบบตรงเลงนะแบบธรรมาศาสตร,ร์ธรรมศาสตร์วาเซนบอสเพื่นอนได้หอนข,ขนาดได้เพิ่นเลยเอาไปเอามาเบียร์เท่าเัาจนสิบโงได้ดั้มแบยนะบอกแบบเพื่อเพื่อพวกนด้นเลยแต่เขาชนะแห้ง ต่อจะนะต่อจะผ่านนะหน้าเดีกทิชชูมม<า>ต่ต้นหนงมาแต่สนุกจังหวะนีนนนนะ่ประตูกันตรงในถ้ำคะแนนถ้ำความไว้เนาะเพื่อเดว่าสีแซสี่ยงไออ่องเห็นมันได้ไออ่องเลยตัวเพ<ห>ิ่งยังซิวๆ,ๆอยู่นะทุกคนนะแต่ว่าเป็นฝ่ายของประตูก้างหน้าน้อนั่งไปแล้วแถวที่ช้ามั่นทุกคนไออ่องกันน้ำมาติดๆยังว่านี่กัเบื้งเอาว่า เกมนี้ไปสิเชียรไปสิแข่ไปสิชนะเอาเบองามคนเนาะงว่านี่มาตึ้ก้างหน้าไปเบียดไอ้อนเด้อตัวเพื่อแหเอตัวสาทุกคนเนาะต่อต่อต่อจัดไปจัดไปอ้าวไอ้อเดือตัวน้มาติดตนมาติดตกัน่าะเข่าตีเสมอตุยก้าหน้าบตุยก้าหน้าตอเลียงมือคนนี้นะทุกคนนะเอาสองกะเร็ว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 เร จังไรจังไรพี่น้องว่าจังไรเอ้าเดิอตัวนั่มไปแล้วนะทุกคนเอ้าเดิอตัวนั่มไปแล้วแถวหนึ่งนี่จังหวะนี้โอ้เอาซูซี่กันเนะจังหวะนี้เอาเอ้าเอ้าน้่มแถวหนึ่งนาะทุกคนเนาะเซ็ตบนเตัวกลางหน้าต่อในเล็งมือก่อนจะห้มันซูซี่กันเนาะทุกคนเนาะเอาซูซี่กันซูซี่กันนะไดาเลยทุกคนมาแล้วได้ลลยเสมอกันแล้วเนาะทุกคนเนาะเซ็ตอากามาตันเหา Hobby, อ่องถึงพลิกล็อกแล้วทุกคนเนาะาจังหวะนี้บอตุ่ยกลางหน้ากันน้ำแม่อ่องไปแล้วสองแถวทุกคนเหตุใดแหละตรงนี้แม่องอ่องเพื่อนยังรอซิวๆสบายๆนะทุกคนเนาะหอบป้องญาณีเพื่อนเฮ็ดได้หาหน้าที่เมื่อนี่บมีเพื่อนเฮ็ดได้จักหน้าที่กับเพื่อนอ่ทุกคนเนาะจังหวะนี้แต่บอตุ่ยกลางหน้ายังน้ำไม่อ่องอยู่เชนเคยไม่อ่องยังน้ำกดยู่ติเติร์ดเก่า ไม่ได้เด็กรอกระตูยา <c oughs> <c oughs> จังหวะนี้นเลว <c oughs> นะขาบออยากุดไวเว้ยเาอยากให้โอกาสนิววดอะไรได้นี่ยชวดนี่ยังนี้บบ่งเอาหนว่าเน้นไเนิขาส้ก้อนมูแต่ว่าบตยตอนนีน,น้ำหนามานะนะ ไออ่องไม่น like an so pe like ้ำกลดนะทุกคนเนาะเสร็จจังหวะนี้บอตุยกลางหน้าก้าวติดแล้วทุกคนเฮไอจังไรได้สิท่านไอ้อ่องหรือบอสิท่านไอ้อ่องหรือบอเฮียจังไรตอนนี้บอตุยเขาจ้ำแล้วแต่ว่ายังอีกสามแถวทุกคนเฮี่จังได้ไอ้อ่องยังอีกสองแถวทุกคนเจ็ด่าเป็นไทยสิเอาไอ้อ่องกับเพือนีกันเอาทุกคนบอตุยกลางหน้าตอนนี้เร่งมือแล้วทุกคนเร่งเร็วเร็วจะได้จะได้จังหวะนี้จังหวะนี้ ว่าหนิเอาประตูก <laughs> ัางห้า okay. อ mm ีกสามตัวเรียบร้อยบอกแล้วหอมจริงเดี๋ยวเอ้ประตูกางหน้าชนะนะทุกคนนหอมเายสนเลยขนาเบียดมันแน่นะเบียดมันไล่เต๋อแวนี่้อมล้วต่อนะแล้วอ้อยมือบ่อ้อยบ่รือยังไงจะหอมบ่บ่ได้อ้อมแบบสุดๆเลยว่าแต่ยสามอยูเออไปว่าเมื่อได้อ้อมแบบซิ่วแบประมาชนะี่บวบ มาตัดซินห่อตัดซินมาหนิเด้อถ่ายเป็นห่อตัดชินนะทุกคนเนาะมาไปเฉียงขวไปเสียข้าวเะเสอไปเสียในนอนเสียในนอนเขาต่อเจ็ดเจ็ดกันได้โอเคมาคมาคนต่อนะออกออกมาคนต่อออกขึ้นเจบเปียบคเนน้ำขึ้นเลยนี่เนี้ยนะกีสาเนาะโอเคหยกี่ยกตัดซินทุกคน หนึง่งสองสามนีเราเริ่มการแข่งขันทุกคนต่างนคนต่างฝ่ายที่แบบว่าเพิ่มนะจังหวะนี้ต่างฝ่ายต่างผู้ยอมแพ้เราเพราะว่ามันเป็นหอบสุดท้ายนะทุกคนเนาะแบบว่าบล็อกมือเด้อเอาจริงเลยนี่การอลอมมือมันการงงมันมีวงนโยบายนะเอาตามนั้นใส่ท่าไม่ตายอย่างเดียว นี่บระตูกลางหน้านั่มปแลเหแถวหนึ่งอ๋อแม่นเนาะเคยอ้ตีเสมอหล้วทุกคนเอาจังหวะนี้บตกลางหน้าว่าจังไรว่าจังไว่าจังไไอ้องกลางไอ้องกลางหน้ามาแลไวมาที่้างกลางหน้าไอ้องเดินตัวกนั่มปตูยี่แถวหนึ่งทุกคนเจ็ดจังหวะนี้เอาไอ้องบดอีกหรทุกคนเอาตูตนี้ที่ทำไม่ลไว้ไวไว่ไว้ไ้วแน้ไว้้ไว้ไว้ไว้ไนนไว้บว้ไว้ไ้้าว้ไไว้ไว้ไว้้าไว้ไน้ไ้ไว้ไว้้าน้ไปแล้วแถวนงทุกคน เคนมาเที่ยมแห้อ่องอีกกกหนึ่งคนละเฉื่อมไปแล้วบุ๊มคลายแล้วเอาประตุยกลางหน้าเบิร์ตอีกแล้วทุกคนเหลือมาเอาเอาเอามันเกาะลายเลยเอาเสมอกันเนาะทุกคนเนาะอยู่แถวเดียวกันเลยเนาะทุกคนเนาะจังหวะนี้มันเกาะลายเลยโอ๊ยบลาบลาบลาเลย เบียดเท่าไรบตวนาแทมไหนั่นบตตนาเจ็ดก๊กทุกคนต่อตงกับไิบเรแล้วเนาะเทีแ่สก๊กเท่านั้นทุกคนเรมนี้บตตเอาใหม่ลแต่อาเงัต่ได้แลนไปเนาะตัวเพิ่นว่างกาวบัถึงทีบัถึงเวลาบถบอล ก็ยังเป็นทางของไอ้อ้งเนาะนำอยู่เช่นเคยอันนี้ก็ไม่จับปรจักโคกเลยนี่รัดโคกเลยนี่ต่อไปกระหนาก็ลืมกันตัต๋อกลางหน้ากา็นำฝนมาติ๊กๆเนาะแต่ว่าไอ้องก็ยังนั่งอยู่คือเกา่าเชิงว่าบ่มีการอ้อมมือเนาะจังหวะนี้ต่อเลยอทุกคนอา้าวตัต๋อกลางหน้าฝนมากกาถึงทีถึงตนอนยี่ี่ทุกคนตๆๆออินไปเบึกตัวปั๊บเจอปุ๊บก็ยังว่าโค้กนี่ก็ได้ไปแตะเอาถีบมั่งซี่อยู่ จังหวะนี้ผู้คนกระเบียกกันเนาะทุกคนเนาะแบบรถแข่งเบียร์กันเลยทุกคนจังหวะนี้ดวงกับโสมเกลียวเนาะเห็นอยู่ที่ความไหวเท่านั้นเอาบอลตือ้อกลางหน้าแชมป์ไปบาลมัน,นห่างบอลน,นั่นทุกคนอ๋อกรเบียดยพื้นที่เพื่อบุหันเพื่นนอากางแขนออกกวางหลายจังหวะ ไออองเพิ่งน,นำไปละซองเท้าให้จังได้ประตูกลางหน้าจังวานี่จังได้จังได้ทำใจเอาเลยประตูกลา,างหน้านำมาติ๊กติกนะแต่ไอองแล,ล้วก็เลื่อมแถวใหม่ไปแล้วนะทุกคนเนาะจังวานี่ประตูกลางหน้าลุดอยู่แถวหนึ่งทุกคนเห็นจังได้จิสนาไอองนี่บประตูกลางหน้าเอ้ย <c oughs> เร่งมือด่วนกลาวเบิ้ลอีกแล้วเซฟบอดีโอ้ยอองนับคักแเราบ่เนี่ยคักก่อนคักบกจ้า จังเบิงพี่น้องจังเบิงจังเบิงไอ,อ้อ้งกับเบิดก้าแล้วทุกคนย่างแต่ชานีนอตในกำมือมาอร์ตุยกลางหน้ากระเด็มาไหมย่างแต่ชาม,มันอน,นอตเบิงว่าไพ่สีเบิด้ดกันทุกคนทางมานีเบอร์ตุยกลางหน้าแถมหายไปโขกคุณแน่นอนทุกคนนอตดั้มคุณหอดก้อไพ่คุณแล้ว <laughs> มาจากไหนมาจากไหนเบอร์ตุยกลางหน้าจ้ำฟังไปแล้วนอตแต่ว่ายังโดนเต็มนะทุกคนมา งานนั่นมาติ๊กๆแล้วทุกคนยังเลยอีกสองแถวเท่าทนั้นที่ว่าสิจ้ำกับฟังทุกคนบระตูกลางหน้าสีว่จาจังไงประตูกลางหน้ากาา้าวทุกคนเอาเช็ดประตูกลางหน้าแล่นๆโอ้โหสปีดเลยวันยังไงประตูกลางหน้าไป่ไม่ไมไม่ปรตูกลางหน้ายังแถวเดียวเพียงเท่านั้นทุกคนจังได้จังว่านี่ไออ้อนเน้าตัวเล่นแล่นเช็ดจังว่านี่ประตูกลางหน้ายังอีกสามกุ๊กสองสองหนึ่งหนึ่งหนึ่ง หนึ่งหนึ่งอันแล้วหนึ่แล้วชอบเลยถ่ายกับแพรเนาะทุกคนเนาะบราซาวบอลเนาะจะต้องสับการจะไม่เหลวก่อนเนาะอต่อลายโฆษแล้วแพ่ลายกบเติบเนาะดีใจเนาะ เมื่อกี้ในเพื่อนเล่นแต่ว่าบุคิดบุคิดทั้งชีวิตของกาเลยกาเอาพ่อนะข้าน้องพ่อเขาแล้วคนนเอามาแม่น้ำน้ำกัดของเราตอนนี้จังหวะนี้เฮ้ยจงไว้คอยอ่ะเฮ้ยบื่อพุ่นไม่เขินเขาไม่เขินมัดหนึ่งเต็มไปเลยทุกคน บอกแล้วอย่ามาสูบติกลางนาเห็นบ่บอกอย่ามาสูบติกลางนาซื้อกระยันซื้อกลางนาซื้อกลางนาพุงแห้งเขาอยู่ดูซ่านามาแต่น้อยอย่าสีดมาสูบอันเกลี้ยงที่หนึ่งเขาตอเื้อๆพี่น้องเลยตอนนี้หอบเหอบไอ้บางสีหนาคนรแย่ไอ้บางสีหนาโคตรแย่ติลงโซ่เลยสบายสัมปันบ่บ่เป็นยังสบายซิวๆเป็นยังได้เจ้าทินเซียนเนี่ยเขามาเยือนแล้วยังเซียนที่ว่าแบบ เป็นแบบว่าเ้าลักษณะแบบว่าเ้าประมาทผัวน่ะคือเอาไปเอามาพระว่าสีดำหกต้นเอาไปเอามามันลายผัวจ้ะมิเนาะกระเบิดทุกคนได้เรียนดมมวนมันเป็นแบบมันดำมมวลแบบโบมีเวลาแบบไปนับหนึ่งสองสามสี่หกพอเขาไปนับก็ของกันยองไงดำอย่างเดียวเลยนะมันงแต่ดัมก้มหนาวแต่ว่าลงยินยองด้วยอัว่าคนแพสตนาการห้องกระดือกหูกันแล้เนาะว่าไฟสิเสียเนาะต่อไปก็ยิ่งจะชิลงโถ่ละกัน คลิปนาก็ะ <t> ิบกระเห็นแน่นอนเนาะผู้ที่กระิเบียร์่างนึงเอ้ยสรอยจุบอแล้วแต่เนาะตามผู้เสียมีเขาบอกกันมาเนะเออสิลมงหวอดตัวนึงบอลเดี๋ยวลมแบยังแล้วแต่เพราะว่านั้เขาก็ว่าชือว่าหน้าก็เกือบเรกเกังไฮเนาะไม่เมื่อยแล้วเติบบ่ทำนี่ก็เมื่อยหมดเมื่อยแไรอากาดับเมื่อยลงเมื่อยไรอากาอชื่อว่าโอเคเขาก็สนาเป็นเราไม่แต่ว่าฐานเบิร์นพุทธศตวรรษอีกน้องอย่าไปไสน้อยหนึ่ง ฝักโฆษณาหน่อยหนึ่งนี่ทุกคนนี่ก็คือผลงานของบริษัทกางหน้าในอ่องเดือตัวนะทุกคนเนาะตายติดตัเออสูบกันญชาในสามเนาะถือว่าสามหอบเนาะทุกคนเนาะใส่หน่อยนึงแต่ชนิดแล้วอันนี้ฮะจะมึงบ่ต้องโทษอันเนี่ยพ่อมันเหรอวะพ่อพร้อมันเหรอวสบายพอบคือต้นใดก็ได้นะจัดไปเดี๋ยวเนาะ ลูกโทษเต็มลงโทษเลยมันนี่มั้ยแต่ได้ได้บทเรียก็างหน้าจะใส่จิ้มต้มนาเอาใส่หนาของไอ้อองเลือดตัวนาะแต่โบหูว่าใส่ด้วยวิธีใด้เนาะร่อเบิงรอนเบิรงนั่งขาดไปมองหน่เออเออมาเริ่มบนลงโทษว่าจะอะไรก่อนบนลงโทษก็คือจิ้ต้มลาดมาจัดมาแล้วก็ าไปส่งต่อไปก็ค <isten> ือเียบเบียเีเอาจากล่างเอาจากเอาจากสิบล่างบ่เอาิล่างก็ได้สิล่างยังน่อยนะลุไดินมงบริษัทลงมาแล้วนะโอเคกบริษัทัวะิโตแล้วเนาะมาพี่น้องเบิรงด้พี่น้องเลยพอละปิ้นกินล่างปิ้น่าปิ้นล่งดบอยจะเห็นตัวพีีเลจะิมา มาของปไก็ได้นะบิไปด้ได้ปโอเคจัดไปเหียวซิทุกคนเรารกเหียวซิเกินอ่าตะปันวิคิดเลยว่าเราสออะไรนีและพี่น้องใส่ตีนเาบ่ใส่มือจว่นี่เบิ่งพี่น้องเบว่ามใกล้ๆมใกล้ๆมใกล้ๆ มักร้นเขาเอื่อนมามักรีบเขรามาติบได้หนิจิ๊บสนิทสบายโอเคนักคนนี้ม่ควาแบบรับอยากรับกลางหน้าเลยนะโอ้อยากรับกลางหน้ามีควาวสายใจเหรอต้องต้งเตรียมต้งแม่นนะถึงกิตต้อมเนี่ยโม้ยเนี่เสียอีกเนเสียเบี้ยเสียของแก่อีกเนาะกิตต้อมจะพาไปด้บนนาทีจะพาแหกไปเรื่อยก่อนเนี่ยก็ป่าเอฟซี

เจ้าภาแบบนี้อ้อมมือนะเรับจ้าภาพกับบุบอยนะเนาะจะว่าคลิปนี้ก็เช็ดชืดช้นไ่ได้ดีเรับกับฝากติดตามเบิองว่าพวกเฮาชมเพลทิพย์ยังอีกต่อไปเนาะโอเคสำหรับอ,อีพีนี้ก็ขอจบเพียงที่นี้ก่อนเนาะ okay. บายสำหรับคลิปนี้ <laughs> ขอตัวไปหลังนะเ <laughs> ตะกองเลยเตะกอง <laughs> คลิปนี้ยังม่วนจบนะทุกคนนะดูตอนจบนะ ต้องไม่หรอปะยังยังยังอยู่ใบหูเต็มเป็นโอ้ปัดโอ้ยเบิกบอลเบิกบอลแบบคิ้วกระปักแยงแล้วทุกคนโอ้ซาใจนะเอาเห็ดเต็มต้องเห็ดเต็มทีเห็ดอร่อยบุเป็นเนาะต้องใส่เต็มปากจริงจริงว่าเซ็ตนักกว่านี้แหละแต่ว่าอีต้นเนาะอีต้นจะผ่าเพิ่นแต่ว่าเอาสมนีแหละเอาละไปคลิปหน้าเจอกันไปเจอกันเจอกัน Let's go